ผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miw Gaming นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Mirage IVP นะผม เนี่ยตามที่โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้เลยนะ อาจจะมาช้าหน่อยผมวันนี้ มาผมมาเดี๋ยวเราไปดูค่า status กันก่อนเลยครับผมว่า มันมีอะไรบ้างนะผมค่า status ของลำนี้นะ พูดติดขัดมากเลยวันนี้ <laughs> ครับผมมาค่า status ของมันก็คืออันแรกนะผมความแข็งแรงอยู่ที่ 18,200 นะผม200 นะส่วน ความเร็วก็อยู่ที่ 123.8 นอตนะผมความเร็วของลำนี้นะ ความคล่องแคล่วก็ 65 หน่วยนะ แล้วก็ระยะเรดาร์ 16 กิโลเมตรนะผม After Burner 144 นอตนะผมแล้วก็มีจำนวน2ลำนะผม2ชุดนะ ตรงนี้ มาผมมาเดี๋ยวเราไปดู อันนี้ก่อนเลยไปดูอาวุธของมันต่อเลยครับไป let's go มาครับผมอาวุธ ชนิดแรกของมันนะผม นั่นก็คืออาวุธนี้ครับASMP นะผมเป็นจรวดร่อนนิวเคลียร์ของอเมริกาเอ้ยของอเมริกาไม่ใช่ของอเมริกาดิ ของฝรั่งเศสนะผม เป็นจรวดร่อนนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสนะอันนี้นะจรวดแรกเลย มาเดี๋ยวเราดู damage กันเลย 63,373นะผม เอาจริง damage นะผมมันสูงถึง 65,000 นะอันนี้ ประมาณ 65,000 เลยผมเคยทำอยู่ แล้วก็ระยะยิงก็ประมาณ 10.67 กิโลเมตรนะของอันนี้ มี3ชุดนะผม มี3ชุดจรวดนี้ แล้วก็ reload 17 วินานหน่อยนะอันนี้ reload นานหน่อยแล้วก็เวลาล็อกเป้า3วินะผม ล็อกเป้าก็ไม่ได้ก็นานอยู่นะ3วิ แล้วก็ความเร็วจรวดนะ 583.15 นอตนะผมถือว่าเร็วมากเป็นจรวดแบบ นิวเคลียร์ hypersonic นะผม แล้วก็มีแรงกระจายนะผมอันนี้มีแรงกระจาย 10,000 damage นะ ประมาณรัศมีประมาณ1กิโลนะผมแต่แค่ไม่มี critical แล้วก็ความแข็งแรงของจรวดก็คือ30หน่วยนะผมถือว่าบางอยู่ นะผม แบบดูจรวดอันต่อไปกันเลยครับผมจรวด อามัดนะผมจรวดพิสัยกลางของฝรั่งเศสนะผม ดู damage กันเลย ยิงออก2ลูกนะอันนี้ ลูกละ 22,000 นะผม2ลูกก็ 44,000 นะ มีนั่นนะผมระยะยิง7กิโลผมจรวดนี้มี4ชุดนะผม มี4ชุดแล้วก็ reload 12 วิถือว่า reload นานอยู่นะผม แล้วก็เวลาล็อกเป้า 1.5 วินะอันนี้ไม่มี critical ไม่มีแรงกระจายนะผม ความเร็วจรวด 427.65 นอตนะผมจรวดนี้ แล้วก็ความแข็งแรงจรวดก็คือ125หน่วยนะ ถือว่าก็เยอะอยู่นะความแข็งแรงเยอะอยู่ นะผมป่ะดูจรวดต่อไปกันเลย มาครับจรวดต่อไปก็คืออันนี้ครับผม จรวดเอ้ยไม่ใช่จรวดดิระเบิดร่อนหนัก BGL 1000 นะผมของฝรั่งเศสนะนำวิถีด้วยเลเซอร์นะผม ครับยิงกันเลย ออกสองลูกนะนี้ ออกสองลูก เข้าไป 67,859นะผม เอาจริงมันลูกละ30,000นะผมอันนี้ลูก30,000เข้าฝั่งลูกก็60,000นะแต่นี่น่าจะรวม critical ด้วยมั้งเพราะว่ามันมี phase ลามไปถึง70,000 damage ได้ผมสองลูกนี้นะนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ครับระยะยิง 13.33 กิโลเมตรนะผมเลขสวยไปด้วย <laughs> แล้วก็มีฝั่งชุดนะผมยิงออกฝั่งชุด แล้วก็เวลา reload 14 วิถือว่า reload นานอยู่นะผม 14 วิ เวลาล็อกเป้าไม่มีนะเพราะว่าเราสามารถกดได้เรื่อยๆผมกดเล่นได้เรื่อยๆเลย ไม่มี critical มีแรงกระจาย 5,000 damage นะผม รัศมีประมาณ 33 เมตรนะผม 0.33 กิโลเมตรนะผมแล้วก็ความเร็วจรวด 311.02 นอตนะผม ความแข็งแรงถือว่าเยอะนะความแข็งแรง 200 หน่วย จรวดเอ้ยระเบิดอันนี้ระเบิดร่อนของฝรั่งเศสนะผม แบบเดี๋ยวเราลองยิงแบบทั้งหมดให้ดูเลยผมว่า critical เนี่ยเอ้ยทั้งหนึ่ง combo เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะผม ไป โอ้176,000เนี่ย โคตรแรงผมครึ่งหลอดอะเฟวีอะ ถือว่าแรงอยู่นะไปเล่นไป ไปผมมาเดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงกันเลยครับว่ามันจะโหดแค่ไหนผมไป let's go เริ่ม spot แรงมาก frame rate ตกมากผมตัวนี้ frame rate ตกอย่างแรง มา bomber เลย เนี่ยผมจะสอนเทคนิคการยิงนะผมนั่นคือเราจอดนิ่งๆนะอันนี้เราปล่อยให้จรวดมันเข้าเป้าไปเราไม่ต้องเข้าไปใกล้นะผม ปล่อยทุกอย่างไปให้หมดแล้วผม รอให้มัน flare นะ พอมัน flare ปุ๊บเราปล่อยจรวดนิวเคลียร์ตามไปเลย นะผมอันนี้คือเทคนิคลับที่ผมใช้อยู่ คนอื่นก็อาจจะรู้ผมคนอื่นอาจจะรู้แล้วแต่ผมบอกคนที่ยังไม่รู้นะ นี่เราอยู่ห่างอุ้ยผมกดเฉยแล้วใครยิงมาวะเนี่ย โหเรือดำน้ำเหรอ โอ้โหแล้วแบบเกณฑ์เชิญเป้ากระจายมาก โหไม่รอดแล้วดูส่งไม่น่ารอดไม่น่ารอด ไม่น่ารอดเลยน้ำมันยิงมา จัดการก่อน นี่ไงเอาปีเตอร์เลย ไปสตอมดีกว่าเลือดน้อย ขอก่อนจม ก่อนจมขอ สวยเรียบร้อยครับไป เตรียมพร้อมจมเลย โอ้จมเรียบร้อยครับผมจมแน่จมแน่จังหวะนี้จังหวะนี้ เรียบร้อย <laughs> จมจนได้ นะครับถือว่าเราได้เก็บสตอมได้ถือว่านอนตายตาหลับนะผม ต่อไป สปอตต่อดีกว่ามา เกมที่สองเกมแรกคือตายไวเลยนะผม <laughs> มา เจอร์ฟอร์ดว่ะศัตรู อีฟนามิซะด้วย อีฟนามิเดี๋ยวเจอโอโอเรานะผม มา เอเซอร์ไป เอา JHXX ไปถล่มก่อน เรียกว่าไปต่อ damage นะผมไปต่อเรือแล้วค่อยตามด้วย bomber แล้วใครเขาชี้ขวามาเนี่ย อีฟนามิจะค่อยยังไม่ดำน้ำไปด้วยโดนสปอตตอนนี้ เอาหางโจว่าไง เอาแฟร์อย่างงี้เอาไปเลยทั้งหมด เจ็บนะบอกเลย เจ็บ ไป bomber ต่อ ขับอะไรขึ้น ปล่อยน้ำวิธีไป ผมเราให้น้ำวิธีมันล่อไฟนะผมเนี่ยเขาไม่แฟร์เขาก็โดนเต็มเพราะว่าระเบิดแรงอยู่ เนี่ยเราโยงห่างได้อ่ะแฟร์อย่างงี้สวย เนี่ยผมเราปล่อยจากอันล่างก่อนเราขึ้นมาข้างบน ครับปล่อยให้ระเบิดมันนำมันล่อแฟร์ศัตรูไป โยงห่างผมเราโยงห่าง ไม่ต้องเข้าไปใกล้ บุ้ม คิดเข้ามาดิ โอ้เรียบร้อยครับสะดุ้งนิวเคลียร์เดิมน้ำ โยงห่างโยงห่างอย่างห่วง 40,000ฟรีเจ็บนะ ไป อย่าแฟร์ อย่าแฟร์สวย นั่นแหละ ถือว่าเน้นๆ ไปเติมเสบียง โหโซ่โคตรแรง เอาไฟล่วงเลย ไปเรามี JHX อยู่ ตอนนี้ฟาร์มลำนะผมลุมเคลียร์เรือดำน้ำอยู่เอาห่างโจโผล่มาอย่างงี้ เน้นๆขอเน้นๆขอเน้นๆนั่นแหละ เจ็บจัด ไปต่อรอบสอง แข่งแล้วจมห่างโจทีใกล้แล้วนะ ใกล้มองเทงนะห่างโจอะ โอ้นิวเคลียร์ใครวะเนี่ย ห่างโจเพื่อนจมเลยห่างโจอะจมเลย ไม่จมจมเอง โห flare ด้วยมา flare งี้ ตามเป็นนิวเคลียร์เลย ไปรอบสองบุม เรียบร้อยฮะสะดุ้งมา Constitution ยังไง จะปล่อยระเบิดต่อผมรอปล่อยระเบิด flare ไม่ flare flare ไม่ flare ไม่ flare โดนเต็มเรียบร้อย flare สวย โอ้โหสกัดได้จบแล้ว ไปเอขึ้นก่อน ขออีกล็อตหนึ่ง โอ้โหทิ้งอีรูมาครับผม flare ทัน เอาเรือลำเดียวดีกว่า จังหวะนี้มันเลย flare ไหม flare ไหม flare ไหม ไม่ flare โดนเต็ม ร้อยอ่ะ flare ไป เรียบร้อย ต่อ flare อย่างงี้รออีกรอบหนึ่งไปหนึ่งจรวด reload นะผมวันนี้ เรียบร้อยฮะ โหได้คิวเดียวน่าเกลียดมาก <laughs> น่าเกลียดจริง ไปคิดแทนว่ะ3คิวเรื่อง ผมเป็นไงบ้างผมสลับอันนี้ครับผม สลับ bomber นี้นะ ของใหม่สิของฟรีนะ 60,000 แต้มนะผมเป็นไงบ้างผมสลับนี้เรา bomber นี้ถือว่าแรงนะใช้ได้ เป็น bomber ที่แบบเรียกว่าไงดีอะคู่แข่งกับ Dark Star ผมเนี่ยเพราะว่ามันก็แรงพอกับ Dark Star เลยแต่ผมว่า Dark Star แรงกว่า แรงกว่านิดนึงแต่ว่าถือว่าเป็นคู่แข่งกันได้ครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ก็คือเอาเลยมา bomber นี้ นะครับ 60,000 แต้มเอาได้เลย ถือว่าของฟรีนะผมของฟรีต้องจัด ผมฝากวันนี้ไปผมบ๊ายบายจุ๊บๆชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย